ดีพี่น้องมือสูงสุดคนนะจ้ามือนี้น้องทองกับน้องพอปันขืนมาหลินนำนะจ้ะพี่น้อง,อง,องเลิกของเฮียแหละบ่อันเห็ดและเวียวกบ้านสบายดีพี่น้องเนี่ยสบายดีลูกปาหนะน้าลุมือพับลูกลูกป่าหนะ้าพ่อจะลุกมือพับสบายดีลูกป่าหนะเพิ่งกายเห็ดเวียกเรียบร้อยมาแม่นบ่เห็ดหยังอาบน้ำเรียบร้อยมาเลยซักและเขื่องค่ะ พอขึ้นเพิ่องก็อยากขึ้นมะลิอยู่น้ำนองนัดอาจารยะพี่น้องจ้าเก็บอนดอกอัญชันบบหืมเอาสมองเอาไขวทองเสียซี่ทอดลูกชิ้นให้กินเด้อน้องนัดเห็ดย <ค5 S 1> ังลูกสบายดีลุงป้านาอาจ้าส่วนเห็ดอ่าสีทอดลูกชิ้นส่วนน้องทองน้องทอหลายๆคนนี่แหละที่เราเลยน้องเมียวน้องไอติมเนาะ เห็นมันะลิน้ำเลยเห็ดเขาเคยกินแหละค่ะไม่น่าจะไปซื้อไอติมมายำหอยพี่เขาเลยขิงไอติมเลี้ยงเด็กๆนะคือน้อยเดียวถ่ายลูกอ๋อเหลือตั้งแต่อันน่ะผมบอกนี่บอกเมือสินดาดคนแหละท่านเกษินดาดเพื่อให้น้องเด้อันลูกสินเหลือเขาเลยมาทอดเลยไอเด็กๆกินเดี๋ยวเสาซื้อกันข้าวเลมเป็นการกับมาเด็กเนาะให้เขามาตักกินตักกินแค่ว่าสิไปพันธน์บงนั้น ันเนาะอซื้ออยู่ในคิวอ่ะเสแบบเลยเนาะอันเข้าบัเปิดเนาะเสแซบในหั่นนะฮะเป็นถั่ยเป็นถั่ยนะกระเลมกะทินะเจ้าห้องแผ่นบ่มันมีข่าวเนียวมีอยังพร้อมย่านเขาบัมาเนาะอยากจเจ้าใคาอยากไปนำทอดเลย่ะแม่เลยไม่ไปซื้อข้าวเดียว ทอดแล้วก็อพพักกันในยังเหนือวางใส่เดลุกเด้อสาวนางมาล่างพักเองจะเมื่อไงก็เดี๋ยวเขาเห็ดนะครับน้ะเขากันเนาะเมื่อนี้นั่นพี่น้องเลยเนาะสองเมนูเดิมเมื่อไหร่นะน้องนางพันเขาพันปลาอะไรกันมีอันพะวันกับอนาคตเทสาวนางกันซิกินพัดเพชรปลาไหลเด้อพี่น้องเด้อทางพุ่นกันหนังอยพ่น บาอุบกับพอวันพี่น้องสบายดีพี่น้องแน่เฮ็ดพี่น้องกันเยอะนะโอ้ยนางกาศห่อนเด้อพี่น้องเด้อมือนีห่อนห่อนเฮ็ดพัดเฮ็ดเย็นช่างทีขมข่อยในกระเฮ็ดพันได้ขุ้มข่อยจะเอาไปกระลุกบาบาทพี่น้องน้องนัดกระซีเริ่มทอดเลยนะพี่น้องเด้อ ทอด<า>ล <uk S 1> ูกชิ้นให้เด็กๆกินกับไอติมพี่น้องอ่านกินกับกระแลมสิคือกระแลมใหม่เด็กๆกินทอดยี่หร่ากับน้องอ่านกับแก้วเนาะอันอนั้นเลยกินกับน้องไอติมน,น้ำแล้วกับืีอก๊วแล้มพี่น้องเลยอืน้องนัดเลยห้องเฮียนมากับเห็ดเบียกบ้านแล้วกับมาในลำพน้องเลยมันมาเห็ดทะ้ให้เด็กๆกินน้ำ น้องลุงเพิ่นห้องกับเพิ่นบมาเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นกับบอคอยซืออ้ออนาเนาะยังบม่ได้มานอนหน่อยไปฮับพาหมออยู่นั่นได้อยู่ๆในหัวนะนางฮับไรแล้วกันแล้วปลาหื่อยกระสิเหนึ่งปลาชันปลาเนาะไรกระติพัดเพทศปลาไหลนกระสิถขาดเป็นกระิบปลาไหล โค้งมากเนี่ยพี่น้องเขบติดตะไรจ้าแล้วเลยเด้อจ้าพี่น้องอันนี้ทอ,ทอดฮอทดอกนี่ก็ไปซื้อไอติมมาสู่น้องๆที่เหเลยียบ้อยมากินน้ลำปางเด้อจ้าสุดขมคน<อ>สมบัดีลุงป้านะสมบัดีลุงป้านะสบายพี่น,น้องบองดังในไอติม <laughs> ไอเด้พี่น้องดออเด้โอเคนกก้ขึ้นมากระแลมหนะ่ะลูก ทอดลูกชิ้นนงนัดเห็ดทอดทอดดอกขอลูกสิ่งให้กินนะพี่นองนยให้เด็กๆกินนอกเขาบอกเคยกินลูกเออเปนตซสบเนาะอันนี้อันบังฮั2ยี่สิบบาทเด้อพี่นองเด้ออันหนึ่งกันทอะไรย้กินกิน อันสี่สิบบาทผมบอกเขากินอันสิบพันบาใหม่แม่ละบะเผืกินอันสิบพันเลยเด็น้องเด้อเมี่กับใหม่นะเซบบท้องฮอนเป็นอะไรเซบบอลูกสิ้นได้แซบบ่ เด็กๆอาบน้ามาเรียบร้อยแล้วเนาะบ่พอนการขห็ดเวียกบ้านอันนั้นๆให้พ่อแม่เรียบร้อยแล้วบ่ล่างถ้วยซักเครื่องแม่นบลูกขาเห็ดเวียกบ้านมาเรียบร้อยเลยค่ะอันอาบน้ามาเรียบร้อยเลยพี่น้องเด้อเออเออเออแม่นทันไปทังพ่นแ่นลูกเออกินเลยแม่ว่าตริสือมาสี่อันด้วย นัดเลยคงเรียนมากะแล้วไอโนเบียกบานนัดเนาะน่องทองน้องทองเพิ่นขึ้นมาเล่นเองเด้วพี่น้องเด้วบมมีไฟห้องมาเลยแต่เพิ่นขึ้นมาเล่นคู่มือแมนบ่ดทองพรมันเงาวาโลกอืออุบาน่ะมันบ่มอญเดี๋วพี่น้องเดเพิวนวมาเด้อมีเอฟซีบ่าแม่น้อยห้องขึ้นมา บ่แมนเ้อพี่น้องเ้อถามเขาเองเลยว่าเขาขึนเนาะเนาะทองพรอน,นลูกเนาะขึ้นมาเองเลยพี่น้องเนอเขาขินหอดเขาเลยขึ้นมาเห่นและกละ็กกอีกอย่างหนึ่งมันอยู่ป่าเขาเลยงเงาพี่น้องเลยบบมีหมูเล่นเนาะมาอันนี้ในผัดมีอันวันใหม่มีน้องมิวน้องไอติมมาเห่นนำขูม่มือแล้วเขาเขาเลยเห็นหมูเห็นครูเขาก็จยมาเล่นพี่น้อง เล็กน่อยเนาะตอนนั้นเใกล้ๆน่งๆไม่หีกมูินีเื่อาพูนนำมันหกคูน่งกินขาเลมของน้องจุ่มูส่วนอีน้องนัดกินน้ำพลไมห้แซ่บบะทอาลูกจริงแซ่บบะกินกินหลายๆลูก เดี๋ยวพอกับมาหับเลยเนาะวันนี้จะหน่อยพอเ,เดี๋ยวพอคนกันสิมาหับนเลยพี่นอสส้องเลยแซ่บสิทองให้นัดถามน่าลกูกแม่น้อยกับเป็นมือ,อ,อก่อนนำมือกล่องให้เด้อพี่น้องเนดะ้อมือกล่องตรงนั้น นี่บ่งออมตัวก็โลอ๋อแซ่บ่กะแลมนั่นพอนว่าแซ่บโลพอว่าอาการฮ้อนเนาะอัน อันยังห่านอยู่ในคิวเขาเสือเนาะแซเช็ะทชงเนาะทองเนาะถ่ายเพิ่นถ่นนา,ยนายสุดใหม่เลยเน,ะนะาะคาดอามอามน้ำเรียบร้อยเปลี่ยนสุดมาเมืเม่อไรน,น้องนัดโอ้เหลื่อมเนาะลุกสิ้นเหลือแต่มือน,น่ะกินต้องกินเดี๋ยววันหน้าเราซื้อถุอง,ง,งบักใหญ่ๆเลยมาทอดพวกเรากินเด้อ มือ,มนอหนาที่เห็ดท<ร>งบักใหญ่เลยผัดเผ็ดปลาไหลป,ะปหรปะวัติอืมเผ็่หมักนะครับสาวอุ่นพี่น้อยหมักผัดเผ็ดปลาไหลหมักแห้งแ,งแ,งแงทบาโอ้หนังทองกูนแบบะแซ่บว่ทองอมยิ้มเหมียวัหงกล่องเลยพอนเด้ <g ül> เออเอาคำใหญ่ๆไปนั่นแหละเด็กเด็กกินกระเลมี่น้นงอย่าว่าเขาเด้อพี่น้องเด้อเด็กๆเขาก็นเงาเขาอยู่ป่าเขาก็อยากอ่านเขาเี็ดเบียบบ้านแล้วเขาอ่านนานเขาจังขึ้นมาพี่น้องเน้ออีต้นเขาให้เขาเกินมาเล่นเห็นบ้านเห็นเมืองเนาะแถวแถวอันนั้นลมไม่แต่ป่าเงียบสะงิดอยู่ ึืนอันนี้นนผัดนนข้าวผัดแห่นได้ง,งินเชียงหลดเชียงลางอ้าน้องนัดล่าพีลาน้องสะลุกคลิปนี้ก็ล่าไปก่อนเลยจ้าฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องน้องนัดพี s คเอสเลยจ้าขอบคุณนลยจ้า๊ายบายพี่น้อง